สรุป TCAS 68 Update ใหม่ใน 1 นาที 1. วันสอบเร็วขึ้นกว่าปีที่แล้ว ถ้าเป็น TGAT TPAT เร็วขึ้นประมาณ 2 วัน แต่ถ้าเป็น A Level เร็วขึ้น 1 สัปดาห์ ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มต้องเริ่มได้แล้วนะ 2. คนออกข้อสอบจะเป็นอาจารย์จากจุฬาธรรมศาสตร์ และก็มสว 3. เอาข้อสอบกลับบ้านได้ แต่เฉพาะ A Level เท่านั้น ในส่วนของ TGAT TPAT เอากลับไม่ได้ และข้อสอบ A Level เองจะมีการเฉลยคำตอบว่าแต่ละข้อตอบช้อยไหน แต่จะไม่ได้มีการเฉลยละเอียดหลังจากสอบเสร็จประมาณ 10 วัน 4. การโต้แย้ง ในกรณีที่เฉลยไม่ตรงกับที่เราคิด เราสามารถยื่นคำร้องผ่านระบบ MyTCAS ได้เลย โดยกรรมการที่มาตรวจสอบจะไม่ใช่กรรมการชุดเดิมที่ออกข้อสอบจะเป็นกรรมการชุดใหม่ และจะไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น